สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับเหรียญแปลก ช่องสมาคมชาแนล นำมาให้ FC เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ ทุกคนทุกท่านได้ติดตามรับชมคลิป จากทางช่องสมาคมชาแนล เกี่ยวกับเหรียญแปลก นะครับ ช่องสมาคมชาแนลนะครับนำเหรียญมาให้ ชม เกี่ยวกับความแปลก ไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับ ใครติดตามรับชมก็กรุณา ดูให้จบ นะครับแต่ละคลิปของช่องสมาคมชาแนลทำไป ต้องดูให้จบ นะครับอยากรู้ว่าเหรียญแปลก แปลกแบบไหนอย่างไร นะครับติดตามช่องสมาคมชาแนล ทุกคลิป แต่ เน้นในเรื่องของการดูให้เข้าใจดูให้จบ จะเข้าใจ นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญแปลกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา นะครับ ก็มาพบกับเหรียญแปลก นะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2534 ชนิด1 บาทเป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้ก็มีความแปลก สวยงามเลยทีเดียว นะครับเพื่อนๆก็สังเกตนะครับตรงท้ายทอยระหว่างคอเสื้อกับเส้นผม นะครับตรงท้ายทอย นะครับอยู่ ด้านหลังนะครับ จะมีติ่ง แหลม หลายติ่งพอสมควรนะครับ1 ติ่ง2 ติ่ง3 ติ่ง4 ติ่ง5 ติ่ง6 ติ่ง นะครับ ก็ ที่มองเห็นชัดๆก็6 ติ่ง นะครับเหรียญนี้ก็มีหลายติ่ง นะครับ หายากนะครับเพื่อนๆอย่า คิดว่าหาง่ายนะครับช่องสมาคมชาแนลก็ หามาตั้ง 2-3 ปีนะครับพบเจอก็เก็บไปชมทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดู ความแปลกของเหรียญชนิด1 บาท พร้อมกัน ช่องสมาคมชาแนลก็ไม่ได้มีเหรียญเดียวนะครับ ก็มี3 เหรียญ นะครับ มาชมเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2ก็ สภาพมันเก่า มันก็เลยไม่คมชัดสำหรับติ่ง ก็สามารถมองเห็นได้แค่ 2-3 ติ่งเหรียญนี้ นะครับ ช่องสมาคมชาแนลก็มาให้ เพื่อนๆดู อันนี้เหรียญที่3นะครับก็เหมือนกันมีติ่ง2 ติ่ง นะครับมีติ่ง2 ติ่ง ก็สวยงามนะครับ สภาพ มันก็ยัง ว่าแหละนะครับเหรียญผ่านการใช้ นะครับช่องสมาคมชาแนลก็สะสมช่องสมาคมชาแนลคิดว่า อีกไม่นานก็อาจจะมี ช่องประกาศรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญนี้ มีความแปลกแบบสวยงามนะครับ ครับก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ